โนนหันนะคะตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็น กำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะวันนี้เรามีรถสวยๆนะคะรถสวยๆมาโชว์กันถึง2คันเลยนะคะวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมาโชว์กันถึง2คันเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ สาวก Isuzu นะคะห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยนะคะสวยมากเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะอยากได้เงินกลับไปทำทุนนะคะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ สวัสดีนะคะสวัสดีช่วงเที่ยงๆนะคะสวัสดีตอนเที่ยงนะคะวันนี้นะคะ เรามีลูกค้านะคะลูกค้ามาจากจังหวัดเลยนะคะมาทำสัญญาเนาะ สำหรับคันแรกของเรานะคะที่เอามาโชว์วันนี้นะคะเป็น All New Isuzu สวยๆเลยนะคะ All New Isuzu Highlander นะคะเครื่องยนต์ 2.5 cc นะคะปี 58 นะคะคันแรกของเรานะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่888 บาทเท่านั้นนะคะเรื่องผ่านอนุมัตินะคะมีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะมีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีรถใช้งานนะคะอยากได้เงินกลับไปทำทุนนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ วันนี้นะคะใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะว่าทำอาชีพอะไรนะคะใช้เอกสารยังไงบ้างนะคะถามกันเข้ามาเลยนะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะคะก็ถามได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมีคำตอบให้เนาะ
สวัสดีค่ะหจก.สมเด็จง่วนเชียงค่ะ สาขาสามแยกโนนหันนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ถูกเพียง 888 บาทนะคะ ร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรเลือกเป็นรถกระบะนะคะ ได้ทุกคันเลยนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 888 บาท คืนเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ งวด ดาวน์ถูกๆนะคะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดไว้ได้เลยนะคะ เสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ตุ๋มโทรหา เงื่อนไขนะคะ ในการเช่าซื้อรถยนต์กับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ ตามโปรโมชั่นนี้นะคะ ที่ร่วมกับสมเด็จง่วนเชียง อยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ จัดได้ทั่วประเทศ ส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ และก็ในส่วนของ การทำสินเชื่อเครดิตนะคะ เครดิตเป็นปกติมีอาชีพพิสูจน์ได้เงื่อนไขมีแค่นี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะของประเทศนะคะ สามารถเช่าซื้อรถยนต์กับทางสมเด็จง่วนเชียงนะคะ สาขาสามแยกโนนหันที่ร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ ได้เชื่อวันรับรถได้เงินกลับไปทำทุนตอนไหน แจ้งวันนี้นะคะว่าเงิน 100,000 บาท ลูกค้านะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้วันที่รับรถนะคะ วันที่รับรถจะได้ในส่วนของเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท และก็ในส่วนของเงินตัวนี้ไม่ต้องมาจ่ายคืนเราค่ะ ทางห้างให้ไปฟรีๆเลยนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่านะคะ ต้องทำเรื่องนะคะ เช่าซื้อรถกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรอนุมัติสินเชื่อเอารถไปส่งวันที่รับรถ รับเงินกลับไปทำทุนได้เลยนะคะ วันนี้พี่ตุ๋มมีรถมาโชว์ 2 คันนะคะ คันแรกเป็น Isuzu D-Max All New นะคะ ตัว Highlander นะคะ แคป Z 2.5 cc รถปี 58 เดี๋ยวจะให้น้องเหมียวพาชมรถก่อนแล้ว เดี๋ยวจะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งรายละเอียดของรถ ราคารถและก็ค่างวดนะคะ เชิญเลยค่ะ
ภาพชัดไหมคะ พอดีมีสายเข้านะคะสำหรับใครนะคะที่ อยากโทรเข้ามาก็อย่าพึ่งนะคะอดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดแล้วค่อยโทรนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น All New Isuzu เนาะเครื่องยนต์ 2.5 cc นะคะ ปี 58 นะคะ คันนี้เป็นตัว Z นะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นสีเทาสวยๆเลยเนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเท่านั้นเนาะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะ รับเงินทำทุนไปถึง 100,000 บาทกันเลยนะคะ คันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรถไปใช้งานนะคะ อยากได้เงินไปทำทุนนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ อยู่ต่างพื้นที่นะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ เราขายทั่วประเทศนะคะ เรามีธนาคารไปทำสัญญาให้ ถึงที่บ้านเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้เนาะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ สมเด็จง่วนเชียงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือไม่มีใครคอมเมนต์นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้นะคะล้อเป็นล้อแม็กนะคะ สีเทาสวยๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเนาะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะ มีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ ให้ไปเลยนะคะ 100,000 บาทนะคะ ให้ไปโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถนะคะ อยากได้รถไปใช้นะคะ อยากได้เงินไปทำทุนเนาะ 100,000 บาทเนาะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ฟังอยู่นะครับ คุณกวินบอกว่าฟังอยู่ขอบคุณค่ะ มีรถใช้งานหรือยังคะพี่ ถ้ายังไม่มีรถใช้งานก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ สวยนะคะ รถสวยมากนะคะ มีใครอยากได้ไหม <laughs> พิมพ์เบอร์โทรศัพท์พิมพ์คำถามเข้ามาก็ได้นะคะ ทักทายกันช่วงเที่ยงๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไลฟ์สดอยู่ที่สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ตำบลโนนหันนะคะ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ขอนแก่น ชัยภูมินะคะ พิษณุโลก หนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็จังหวัดเลยนะคะ เข้ามาเลยนะคะ เข้ามาหาเราเลยนะคะ จริงนะคะ ได้จริงๆนะคะ ก็แจกกันอยู่ทุกวันนะคะ คุณเล็กนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะ คุณสรายุทธนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูให้เนาะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ สวยขอบคุณมากๆเลยนะคะ รถสวยจริงๆค่ะ สวยมากนะคะ สวยทุกคันเลยนะคะ คุณเสาวนิชนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมนะคะ ติดเรื่องอะไรนะคะ พิมพ์เบอร์โทรมาเลยเนาะ
กันได้ ค่ะ
พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเนาะ
ติดเรื่องอะไรคุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ตุ่มจะแจ้งราคาคันนี้นะคะ คันที่1นะคะ วันนี้ที่เอามาโชว์ Isuzu D-Max All New นะคะ Highlander Cab Z นะคะ 2.5 cc รถปี 58 ราคานะคะ 580,000 บาท ค่างวด 11,000
จ้าขอบคุณด้วยค่ะ
ค่าแม่ขอบคุณค่ะ ค่างวด 11,086 บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้เงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท พิมพ์ 1 นะคะ 1 ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดนะคะ ค่างวด 11,086 บาทนะคะ และก็ความพิเศษนะคะ ไลฟ์สดสาขาสามแยกโนนหันนะคะ ช่วยงวดถูกนะคะ สามารถจะเลือกเป็นค่างวดถูกได้นะคะ ก็คือพิมพ์2นะคะ ลดราคาลดให้จาก 580,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 522,000 นะคะ และก็ในส่วนของค่างวดช่วยนะคะ งวดถูกงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเป็นแค่ 4,000 บาทนะคะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเป็นแค่ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ 7 ถึง 84 ส่ง 9,978 บาทนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อ 1 นะคะ คืนเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท หรือว่าจะเป็นข้อ 2 ลดราคารถให้นะคะ แล้วก็ช่วยค่างวดถูกนะคะ 1-6 หรือว่าครึ่งปีแรกนะคะ เพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้น พิมพ์มาได้เลยนะคะ 1 ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ เลือกเงินคืนทุน 100,000 บาท 2 เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเลือก ลดราคารถแล้วก็ค่างวดถูก 1-6 เดือนแรก 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับลูกค้าที่ให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้ว คุณบรรจงคันนี้นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อ 1 เงินคืนทุน 100,000 บาท ค่างวด 11,086 บาท หรือว่าจะเป็นเลือกเป็นข้อ 2 นะคะ ค่างวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 เพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ พิมพ์ได้เลยนะคะ ข้อ 1 หรือว่าข้อ 2 ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ และก็ความพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ สามารถเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะ ที่สาขาอยู่ที่สาขาสามแยกโนนหัน บ้านหัน ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากขอนแก่น หรือว่ามาจากชัยภูมิ มาจากหนองบัวลำพู จะออกมาจากอำเภอชุมแพก่อนนะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตร ก่อนถึงสามแยกไฟแดงทางไปจังหวัดเลยนะคะ อยู่ฝั่งขวามือ มาไม่ถูกเบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมีไว้ให้แล้วข้างบนสามารถโทรสอบถามได้เลย อีกอย่างหนึ่งพิเศษข้อที่ 3 นะคะ คนนำพานะคะ พาลูกค้าเข้ามาซื้อรถกับพี่ตุ๋มนะคะ ที่สาขาพาเข้ามาเลยนะคะ รับค่านำพานะคะ เป็นน้ำใจเลยคันละ 10,000 บาทนะคะ สนใจก็สามารถพาเข้ามาได้เลยนะคะ มีรถเก๋งไหมคะ มีรถเก๋งค่ะ อยากได้รุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะฝากเบอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์พี่ตุ๋มโทรหา คันนี้ ดูไปแล้วเนาะ
อืมโยกไปแล้ว
เดี๋ยวให้น้องเหมียวพาไปดูโตโยต้าอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นคันที่2 แล้วก็เดี๋ยวไปเจอพี่ตุ๋มคันที่2ตามโปรโมชั่นเลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับคันแรกนะคะ ใครสนใจก็ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้งวดถูกนะคะ หรือว่าอยากได้เงินกลับไปทำทุนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ คันที่1จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูคันที่2กันเลยนะคะ คันที่สองนะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ คันที่สองนะคะ เป็นโตโยต้านะคะ โตโยต้าสวยๆเลยนะคะ เป็น Vigo Champ นะคะ Vigo Champ Smart Cab G นะคะ 2.5 cc นะคะ คันนี้นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทเนาะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะ มีเงินทำทุนให้ลูกค้าถึง 100,000 บาทเลยนะคะ เรื่องผ่านอนุมัติมีเงินทำทุนให้ลูกค้าถึง 100,000 บาทเลยนะคะ 100,000 บาทนี้นะคะ อยากได้เป็นเงินทำทุนนะคะ หรือ อยากให้เราช่วยงวด หรืออยากได้งวดถูกดาวหมดก็ได้เลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ 100,000 บาทนี้นะคะ คันนี้นะคะ ย้ำให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เป็น Toyota นะคะ Vigo Champ Smart Cab G นะคะ 2.5 cc นะคะ ปี 57 นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี 57 นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทนะคะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะ มีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานเนาะ อยากได้เงินกลับไปทำทุนนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ สวยนะคะ สีเทาสวยมากเลยนะคะ สีเทาสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ ล้อแม็กยางใหม่เลยนะคะ คันนี้ ข้างในจะเป็นโทนสีครีมนะคะ ข้างในจะเป็นโทนสีครีมเนาะ บังคับเครื่องเสียงนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ บังคับเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยเนาะ เครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ บลูทูธ USB AUX นะคะ ได้หมดเลยนะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ข้างในเป็นโทนสีครีมเนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศเนาะ ซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ จัดผ่านธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ จัดผ่านธนาคารเกียรตินาคินภัทรเนาะ มีเงินคืนทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ ย้ำว่ามีเงินคืนทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ คันนี้ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้เนาะก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ เสร็จจากไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยเนาะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เอาไปใช้งานนี้เหมาะมากเลยนะคะ มีเงินทำทุนให้ด้วยนะคะ ถึง 100,000 บาทเนาะ มีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ รุ่นอื่นนะคะ รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็มีเหมือนกันนะคะ รถเรามีเยอะนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ก็มีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทนะคะ มีเงินคืนทุนให้ถึง 100,000 บาทเหมือนกันนะคะ มีเงินคืนทุนให้ถึง 100,000 บาทเหมือนกันเนาะ อยากได้รถอะไรรุ่นอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีโชว์แค่2คันนะคะ วันนี้ เรามาโชว์สวยๆกันแค่2คันนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะ 888 บาทเองนะคะ เรื่องผ่านอนุมัตินะคะ มีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทด้วยนะคะ 100,000 บาทนี้ให้ไปฟรีๆเลยนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ 100,000 บาทนี้ให้ไปเลยนะคะ ใครที่อยากได้เนาะก็รีบๆพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆเลยนะคะ สวยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดูรถกันไปแล้วนะคะสำหรับคันที่2นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ Smart Cab G 2.5 cc รถปี 57 นะคะ 2014 นะคะพี่ตุ๋มเปิดราคานะคะ เป็นราคาของธนาคารเกียรตินาคิน ดอกเบี้ยของธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ ค่างวด 9,335 บาท 84 งวดนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ 888 บาท กด 1 รับเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท เอาใหม่ กด 1 พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดนะคะ เลือกรับเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท หรือว่าอยากจะได้ความพิเศษนะคะ สามารถกด 2 นะคะ ก็เลือกที่ 2 ลดราคาลดให้นะคะ เหลือ 436,000 บาท และก็ช่วยค่างวดถูกนะคะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นงวดผ่อนงวดที่ 7 ถึง 84 8,392 บาทนะคะ ลูกค้าที่อยากได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท หรือว่าอยากจะได้ในส่วนของช่วยค่างวดถูกก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ 1 เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดนะคะ คืนเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท เลือกข้อ 2 นะคะ เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดลดราคารถให้และก็ช่วยค่างวดถูกนะคะ 1-6 เดือนแรกจ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์ 1 หรือว่า 2 ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเข้ามาได้เลย อีกครั้งในส่วนของเงินคืนทุน 100,000 บาทนะคะ อีกครั้งหนึ่งเป็นเงินที่ทางห้างให้ไปฟรีๆนะคะ ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ก็คือให้ฟรีก็คือให้ฟรีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องมาจ่ายคืนทางห้างนะคะ เพราะว่าอีกมีคำถามเนาะว่าจ่ายคืนตอนไหนคิดดอกเบี้ยกี่บาท ตัวนี้ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ เพราะว่าให้ไปฟรีๆเลย แต่ว่าในส่วนของกับทางธนาคารเกียรตินาคินภัทรให้ผ่านก่อนนะคะ ในส่วนของเงินกลับไปทำทุนรับวันรับรถนะคะ เงินกลับไปทำทุนรับวันรับรถเลย แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่อยู่พื้นที่ นอกพื้นที่นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เช่าซื้อรถได้เหมือนกัน เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เราจัดได้ทั่วประเทศ การส่งมอบก็คือส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม เอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งเลยนะคะ มีคำถามอีกไหมคะ คุณณัฐกรกด1กด1ก็คือรับเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาทนะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมาแล้วหรือยัง ให้เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ คุณอิทธิพลใช่ไหมคะ ดาวเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ ดาว 888 บาทค่ะ ถ้าเลือกเงินคืนทุน 100,000 บาทนะคะ ค่างวด 9,335 บาท แต่ถ้าเลือกลดราคารถแล้วก็ช่วยค่างวดถูกนะคะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น เลือกได้เลยนะคะ สามารถกด 1 หรือว่ากด 2 เข้ามาได้เลย ให้น้องเหมียว พาไปดู บรรยากาศว่ารถเรามีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็ไปเจอกับพี่ตุ๋มข้างหน้านะคะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รถรุ่นอะไรนะคะ ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ ทุกรุ่นทุกคันในร้านนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทนะคะ ทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 888 บาทนะคะ ใครที่อยากได้รถอะไรนะคะ รุ่นอะไรนะคะ ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถอะไรรุ่นอะไรเนาะรถเรามีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีโวนะคะวีโก้แชมป์พีรันเนอร์นะคะ หรือว่ารีโวตัวต่ำมิตซูก็มีนะคะ อยากได้รถอะไรก็ พิมพ์มาเลยนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่888 บาทนะคะเรื่องผ่านอนุมัตินะคะมีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะเรื่องผ่านอนุมัตินะคะมีเงินทำทุนให้ถึง 100,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็ง่ายๆนะคะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้นะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะเราจัดผ่านธนาคารเกียรตินาคินภัทรเนาะมีธนาคารบริการให้ถึงบ้านเลยนะคะ อยากได้รถอะไรรุ่นอะไรนะคะพิมพ์เข้ามานะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะคะพิมพ์เข้ามานะคะเดี๋ยวเราให้คำปรึกษาเนาะ ติด ปัญหาเรื่องอะไรก็พิมพ์เข้ามาเลยนะคะหรือว่า จะฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะให้คำปรึกษาเนาะ คุณอลงกฎนะคะติดเครดิตครับติดเรื่องอะไรนะคะพี่ติดเรื่องอะไรพิมพ์เบอร์โทรมาเลยนะคะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะพูดคุยกันได้เนาะ เดี๋ยวเราให้คำปรึกษานะคะ อยากได้รถอะไรรุ่นอะไรนะคะก็พิมพ์เข้ามาเลยนะคะพิมพ์เข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะส่งรูปรถให้ดูนะคะ ย้ำที่ตั้งสาขากันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะสมเด็จง่วนเชียงนะคะ เราไลฟ์สดอยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงนะคะสาขาสามแยกโนนหันนะคะ ตำบลโนนหันนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆเรานะคะก็เข้ามาหาเราได้นะคะหรือว่าไม่สะดวกมานะคะไม่สะดวกมาก็ พิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์เข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะไปหานะคะเดี๋ยวเราจะโทรหาเนาะ มากลับมาคันแรกนะคะกลับมาคันแรกของเรานะคะ คันแรกนะคะเป็น All New Isuzu สวยๆนะคะ All New Isuzu สวยๆเลยเนาะใช้เงินออกรถเพียงแค่888 บาทนะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่888 บาทนะคะเรื่องผ่านอนุมัติก็รับเงินไปเลยนะคะ 100,000 บาทเลยนะคะ
ดูรถสวยๆกันไปแล้วนะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ All New แล้วก็คันที่ 2 เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ สนใจคันไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนความพิเศษวันนี้พี่ตุ๋มให้เลือกนะคะ เลือกข้อ 1 รับเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาทนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นข้อ 2 ก็คือลดราคารถให้แล้วก็ช่วยค่างวดถูกนะคะ 6 เดือนแรกนะคะ สนใจเป็นข้อเลือกไหนก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ความพิเศษอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนนำพานะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ พาลูกค้าเข้ามาได้เลยที่สาขาเข้ามาหาพี่ตุ๋มนะคะ พามาซื้อรถที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกนนหันพี่ตุ๋มให้ในส่วนของค่านำพานะคะ เป็นน้ำใจนะคะคันละ 10,000 บาทนะคะ พาเข้ามากันเยอะๆเนาะคนซื้อได้รถสวยๆไว้ใช้งานได้เงินกลับไปทำทุนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนนำพา ห้างก็มีน้ำใจให้นะคะคันละ 10,000 บาทนะคะได้รถไปใช้งานได้เงินกลับไปทำทุนได้ค่านำพาด้วยนะคะพาเข้ามาเยอะๆนะคะที่สาขา เหมียวทักไปหรือยังคุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะคุณกัญญารัตน์ที่อยู่ชัยภูมิเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดรอรับโทรศัพท์พี่ตุ๋มได้เลยเดี๋ยวพี่ตุ๋มโทรหาเนาะชัยภูมิขอนแก่นเพชรบูรณ์พิษณุโลกหนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลยนะคะสามารถเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยถ้าเป็นคนนำพาก็พาเข้ามารับคันละ 10,000 บาทนะคะ พาเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยที่สาขา คุณสุทนไกรเพชรอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้นะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถเช่าซื้อรถได้เรามีธนาคารนะคะธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะคะแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่พาเข้ามาลูกค้าก็จะได้ดูในส่วนของรถทดลองขับด้วยนะคะดูรถเลือกรถได้เลยเพราะว่ารถเยอะนะคะสามารถเลือกได้เลยคันไหนก็ได้นะคะที่สาขา ทดลองขับรถได้ด้วยฟังเสียงรถได้ด้วยนะคะใครที่สนใจก็พาเข้ามาได้เลย แล้วก็ในส่วน 100,000 อีกครั้งหนึ่งเงินกลับไปทำทุนนะคะไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นให้ไปฟรีๆนะคะเพียงแต่ว่าลูกค้าต้องทำเรื่องเช่าซื้อรถยนต์กับธนาคารเกียรตินาคินภัทรให้ผ่านก่อนนะคะ ในส่วนของธนาคารง่ายๆคนเช่าซื้อนะคะเครดิตเป็นปกติมีอาชีพพิสูจน์ได้เงื่อนไขมีแค่นี้เลยนะคะและก็ในส่วนของ การเตรียมเอกสารการคุยเงื่อนไขสามารถคุยกันก่อนนะคะคุยกันก่อนได้มีคำแนะนำดีๆให้นะคะ ไม่ว่าจะติดเรื่องอะไรไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรคุยกับพี่ตุ๋มก่อนได้นะคะมีคำแนะนำให้ มีอันไหนอีกไหม
สนใจนะคะสนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะ
ค่ะ คุณสราวุธสนใจ
สน
ก็ ถ้ายังไม่สะดวกฝากเบอร์ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ตุ๋มเอา Facebook สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันทักไปนะคะคุยหลังไมค์ก่อนก็ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ
คุณ
อุ้ยให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้ว
ฝากเบอร์มาแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะงั้นเดี๋ยวรอรับเลยเนาะเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์เลยคุณสราวุธนะคะ น้องเหมียวมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ฝากช่องแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพจของเรานะคะ
ค่ะ
สมเด็จง่วนเชียงนะคะ ฝากกดติดตามเยอะๆนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ฝากช่อง YouTube นะคะ สมเด็จง่วนเชียงนะคะ สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ก็ฝากกด ติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตุ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าคนนำพาที่อยากจะสอบถามพี่ตุ๋มก่อนทางไลน์เบอร์พี่ตุ๋ม
ค่ะ
062-463-8887 เป็นเบอร์ไลน์นะคะสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามพี่ตุ๋มก่อนได้นะคะถ้าไม่สะดวกให้เบอร์โทรศัพท์หรือว่าไม่สะดวกคุยทางโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวดูแลให้นะคะ รถทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นคันไหนที่อยู่ในเต็นท์นะคะที่เป็นรถกระบะสามารถใช้โปรโมชั่น คืนเงินกลับไปทำทุน 100,000 บาท ดาวถูกเพียงแค่ 888 บาท ร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรได้นะคะ ได้ทุกคันเลยสามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ และก็
เดี๋ยวให้ พี่ตุ่มย้ำที่ตั้งสาขาเลยเนาะ
โอเค <laughs> สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหันนะคะตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลย ลืมว่าจะพูดอะไร เดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งโอเค ในส่วนของรถนะคะ การันตีนะคะ เป็นรถสวยๆปีใหม่ๆนะคะ สภาพเกือบป้ายแดงนะคะ รถยนต์ปีใหม่ๆเลยนะคะเซ็นสัญญากับธนาคารเกียรตินาคินภัทรเราไม่ได้จัดเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งทางห้างไม่ได้จัดเองนะคะจับเข้าธนาคาร เครดิตเป็นปกติมีอาชีพพิสูจน์ได้ เงื่อนไขมีแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ฝากไว้เสร็จจากไลฟ์รอรับเลยนะคะพี่ตุ๋มโทรกลับเลย สมเด็จง่วนเชียง รอยยิ้มสดใสบริการด้วยใจห่วงใยทุกคน ว่าไว้ด้วยคุณธรรม ตอกย้ำสิ่งดีๆ คืนกำไรสู่สังคม ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ